ขำๆมาตีขำๆโอ้พี่ร้องไงพี่โอ้ไม่ได้หรอกมันไม่มีนายมันร้องไม่ได้
อ่ะเสื้อช่องสองได้ช่องสองไปแล้วนะ
นี่แม่งก็มอง นี่แม่งก็เดินป้วนอยู่งั้นอ่ะเอายังอ่ะ
เอาอะไรก่อนนะให้เลือก
เอาอะไรก่อนล่ะ
อันนี้ไม่ที่หลังนะเอาเนี่ยมีเสื้อ
ตื่นเต้นถอดกระเป๋ากัน
เอาสีดำก่อนเลย
เอาสีดำนี้นะ
อ่ะ
สีดำนะคะเบอร์
อยากได้เสื้อเบสอะ
L
23เขียนว่าอะไรอ่ะ
เต้วิสรุ
ข้างหลังอ่ะมีคำเขียนเนี่ย
23อะไร
อยากจะมีความรักเหมือนดั่งใครๆ
23
ชื่อเพลง
แต่ได้แต่อธิษฐานให้เราได้พบกัน
เพลงนี่ไง
เป็นแค่ท่อนเพลง
เบอร์
ใคร
L จับสี
ชื่อเพลง เอ้ยเนื้อเพลง
จับนะ
ที่รักของใครสักคน
โอ้โห
โอ้ติ่ง
ติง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 แฟนทีวีปะเนี่ย
แกะ
พี่แมว
รักแมวด้วยมิก
ไม่เอาให้เลยอ่ะส่ง
อ่า
เอาไปใส่นอน
เอา
เลยใส่เลย
เล่นๆอันนี้เรา
ให้พี่แมวไปพี่แมว เอาวางไว้ตรงนั้นก็ได้
เอาสีน้ำเงินนะ เอาไปใส่นอนเดี๋ยวครั้งหน้าทำใหม่
สีน้ำเงิน หากฉันเซสมองจดจำเรื่องราวก็ยังพอจะลืมเธอได้เพลงดีกว่า
ใส่นอน ความทรงจ
นี
เอ่อ
เบอร์ XL
ไป
หากฉันมันร้องไงวะ
ที่ สุ
พี่สุ
ไปอ่ะ
จุยไหน
ำนี่ไง
เออ
ได้เยอะเหรอ
S
นั่งใกล้กันน่ะ
โอ้
นั่งใกล้กัน
เอาไปใส่นอน มีตัวเล็กๆไหมให้สุตัวเล็กๆมีไหม เฮ้ยมันเดี๋ยวมันก็
ได้แล้ว
เอาไปใส่นอนไป
แม่ใส่ได้
เดี๋ยวจะไม่ต้องใส่บล็อกนอน
ขาข้างของโบ ขาข้าง
เอ้ยเนี่ยให้สุตัวนี้ก็ได้มั้งตัวเล็กดี เดี๋ยวดูคนต่อไปก่อนใครได้แล้วก็แลกกันเอานะ ฝ้าย
ป้าย
ไปต้องได้ตัวใหญ่แล้วแหละ
แลกกันเลยแลก
ตัวนี้ไฟใส่ไม่ได้จริง
เขายินยอมเขายินยอม
มันต้องแลกจริงๆแหละ
เต้ อยากจะมีความรักเหมือนดังใครๆได้แต่อธิษฐานให้เราได้พบกัน
เฮ้ยมันมีพัดลมทำไมเราไม่เอามาเปิดนะ ไปนะ
ที่รักของใครสักคน
อ่ะ
เบอร์ L แม่สู่อุ้ยบ้านนี้เขามากันด้วย
กลับทีไรต้องได้สุตลอดทุกครั้งไหมอ่ะ
จริงอ่ะนั่งทำสัมปทานไว้กับ
กลายเป็นสีเดียวกันเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
สัมปทานไว้กับพีเอส
อันนี้เหรอ
กระเป๋าช่องสอง
โอ้อากระเป๋าอันนี้ไม่ใช่แล้วอ่ะไม่อยากให้อันนี้
ไม่เอาเอายังไม่ใช้ เฮ้ยเอสใช้เองดีกว่าเท่ดี
เอาอันเก่าไป
อ่ะนะ
ทางนู้นเขารอค่ะ
หอยล่ะหอยเขาทวงมาเขาแก๊งหอย
นก
นก
โอ้ยมีน้องได้อีกอ่ะ
พี่นกอีกแล้ว
ได้กระเป๋า
นี่ก็ผูกทำสัมปทานไว้กับทางเอ็น
อันนี้ได้ช่องสองแล้วใช่ปะ
หอย อันนี้ช่องสองนะคะ
กูโดนตีน
เอออันนี้แหละ
ช่องสองเบอร์ XL
ขอโดนตีน
มันจะใหญ่ประมาณเบอร์ XL
ไปก็งี้ ไปเดินตลาดนั้นเขาถามว่า
คุณใส่ได้อย่างเงี้ย
ช่องสองนะครับ
สวยไหม
ขอโดน
วิภา
วิภา
อุ้ยมาทีหลังได้ได้ไง
กูแล้ว
ได้ซอง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เซอร์ไพรส์หนูเสียสละได้เอา
เอานะอ่ะ
เอ้ยไม่มีใครเอาหนูเอาเอง
หนูเสียสละก็ได้เอาจริงๆบ้านหนูมีผงกระฟอก
เราจะเอาอันนี้เก็บไว้
เอา
เอ๊ะถือไว้นะ แล้ว
อ๋อไม่มีชื่อเหรอ
เราจะบอกว่า
แล้วเราก็จะดูที่เหลือออก
เราจะบอกว่าคนที่แห้วคือใคร
นั่งอยู่นี่เลย
พี่หมวย
คนไหน
sorry ค่ะพี่หมวย sorry นะคะ
นี่
อ่ะ
เอาออกก็คืออันนั้นอะ
อายว่ะ
คือไม่ต้องเปิดคนที่ไม่
เปิด
หอยหวานจ้า
ได้ไง
หอยหวาน
หอยหวานเสียใจด้วยนะจ๊ะ
โอ้เขียนหอยหวาน
หอยหวานไว้รุ่นนาฬิกาเอ้ยเห็นรางวัลใหญ่เนาะ
นาฬิกานาฬิกา
มี
ครับ
นาฬิกาของจริง
ทำมีเยอะลูกนี่ไม่ได้
จริงๆเลยให้จริงๆไม่ได้ใส่
ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา
ต้อง 23,000ได้มั้ง 23,000 25,000 จำไม่ได้
ไหนทำความรู้จักกับซิลตุ๊กตาไม่ได้นะคะ
เสียใจร้องไห้แล้วพี่
น้ำตาไหลพรากเลยตอนเนี้ย
มีน้ำเสียสละไหมวันนี้ มีน้ำไม่เป็นไรนะคะมีน้ำเดี๋ยวมีน้ำไป
รอหมอนอ่ะ
หนูแจกแล้ว
หนูรอหมอน อันนี้หนูไม่เอาก็ได้หนูเอาหมอน
หอยแครง
หมอนมีเหรอ
หมอนอินเด็ก
หอยแครงเลือดสิบไม่ได้นะคะ
แม่แจ๊คของป้าไปแล้วไม่รู้
อุ้ยโทษโทษโทษ
หอยแครง
ป้าหมอนอ่ะ ป้าหมอนอ่ะ
น่าเป็นหอยโข่ง
ได้ไม่ได้นะลูกไม่ได้มากับดวงใช่ไหม
นี่จะไม่ได้เก็บไว้เดี๋ยวไปเอานาฬิกาเนี่ย
พี่ยังไม่ออก
เพื่อนบียังอยู่เหรอเนี่ย
ฝากไปด้วย
เฮ้ยได้แล้วเอานาฬิกาอีกเหรอ
เอามาแล้วเขาโหวตไงได้ไหมเหรอนาฬิกาเรือนหนึ่ง
พี่ว่าวันเนี้ยหอยดองได้
ไม่ได้ ต้องมันได้
มีนาฬิกา20,000 กว่า
หอยดอง
จริง
เนี่ยตระกูลหอยไปแล้ว
20,000กว่า
ไม่ควรชื่อหอย
คือเอามาแจกเลย
บอกให้เอาหอยนางรม
งั้นเราก็โชคดีแล้วแหละเราไม่เอาเสื้อก็ได้วะ
หอยนางรมอ่ะได้
จะได้ไหมวะ
ไม่ได้
นั่นน่ะสิวะ
ใครยังไม่ได้เอ่ยชื่อ
ถ้าไม่ได้นาฬิกากูไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย
บ้าง
รูปหลักกูไม่เอา
จะติ่งใครกูก็ไม่ได้อะไรเลย
รูปหลักกูไม่เอา
ว่าเราพอดี
โอ้ยเปิ้ลได้แน่เลย
อ้าว
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ยเหลือใครใครยังไม่มีชื่อ
เอ้ยเปิดอันนี้
เปิดเอาใส่เปล่า แต่มันใช้แล้วเนี่ย อันนี้ที่เอจับได้นะที่ได้นะคะ
เปิ้ลแน่เลย
อ่อย อ่อยได้กลิ่นไป
กินเน่าๆจากฉัน
ขอบคุณค่ะ
กินเจ้า
ไม่ มันไม่ได้เหม็นขนาดนั้นปะวะ
แต่มันก็แค่ไม่หอมแค่นั้น
ใส่ไม่ได้กลิ่นดีมาก
อันนี้ถึงมันใช้แล้วก็เอาไปแจกได้
ไม่เอา เดี๋ยวไปให้นาฬิกา เดี๋ยวกลับไปให้นาฬิกา
เอ๊ะของใครเอ่ย
นาฬิกาทำไงวะในเฟซอะ
เปิ้ล
ถ้าคนต้องหาเกมใหม่
ไม่ได้ปรับใจ
ป้า ได้เสื้อด้วยนะ ไม่แกก็ปริ้นหน้าเลยทุกหน้าเดี๋ยวจนตอนที่โหวตอ่ะ แล้วก็พับ ไม่ต้องพิมพ์ด้วย เปิดเฟซในคอมแล้วก็ปริ้น
แล้วอะไรอ่ะ
ไม่อยากให้
อะไรสาม
มันเป็นยี่ห้อนาฬิกาที่
แคปหน้าจอไง
ได้ปะ
ใช่เรียกกัน